มีอะไรมาก ตอนนี้เวลา ห้าทุ่มห้าสิบเก้านะครับ โอ้โห แถวบ้านผมนี่ยังระเบิดซีโฟกันเลยนะครับ แบ่งกับภาคใต้นะฮะระเบิดตุ้มตามทุกวินาทีนั่นเองนะฮะโอ้โห โอ้โห ดังโป๊ะแปะโป๊ะแปะเลยนะครับ เอาละครับ ตอนนี้เที่ยงคืนแล้ว เที่ยงคืนแล้ว ว้าว โอ้โหรัวไอสัตว์เดี๋ยวนะ ไม่ไหวไม่ไหวจริง ต้องไปดูต้องไปดู ไหนไหน เย็ดเย็ดเย็ดเป็ด ไอ้เหี้ยบ้านไฟไหม้เลยเย็ดเป็ด อ่า อือหือ อือหืออือหือไอ้เหี้ยล่อบ้านไฟไหม้อะ หมดยังวะ ไอ้ยมันเจ็บตัวไงเนี่ย โอ้โห ไอ้เหี้ย เกี่ยวกับภาคใต้ระเบิด ไม่มีอะไรมากบ๊ายบาย